สวัสดีค่ะ เราเดินทางมากันจนถึงวันศุกร์แล้วนะ ยังอยู่กันด้วยหัวข้อเดิมค่ะ หัวข้อเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันศุกร์ อันนี้เราอ้างอิงมาจากตำราพรหมชาติเหมือนเดิมนะคะ ตามตำราพรหมชาติท่านกล่าวเอาไว้ว่า เนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยมักจะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์หรือว่าวันพุธ ด้วยความที่คนที่เกิดในวันจันทร์และวันพุธเนี่ยค่อนข้างจะรับมือได้ง่ายนะกับคนที่เกิดในวันศุกร์ที่ค่อนข้างมีความทันสมัย รักสวยรักงาม และค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องของการแต่งตัว ชอบความแบบเนียบความเรียบ ซึ่งคนที่เกิดในวันจันทร์และวันพุธเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนโยน มีแนวแบบศิลปะแบบรับได้ในการที่แบบคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยจะแบบบางทีมีอารมณ์อาร์ตติดๆหรืออารมณ์สุนทรีอันเนี้ยเขาสามารถรับมือกับคุณได้ดี เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์หรือวันพุธจึงสามารถเข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ลองดูนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่ในตอนนี้และเกิดในวันศุกร์ลองดูนะคะว่าคู่ของคุณเนี่ยเกิดในวันจันทร์หรือว่าวันพุธหรือเปล่านะ ลองคอมเมนต์และบอกแม่หมอนิดนึงนะคะสำหรับในคลิปถัดไปจะเป็นคิวของคนที่เกิดในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะ บ๊ายบาย